Mitsubishi Pajero Sport นะครับ ติดชุด rack จักรยานพร้อมชุด กระเป๋าบรรทุกนะครับ ตัว Backspace นะครับกับ Velospace นะครับ ตัวนี้ตรงรุ่นหมดไม่มีการเจาะตัวรถนะครับ อย่างแรกติดเป็นชุด ลากเรือลากเจ็ตสกีก่อนพอติดชุดลากเรียบร้อยแล้วค่อยเอาตัว rack จักรยานวางไว้บนตัวหัวลากอีกทีนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Velospace นะครับบรรทุกจักรยานทั้งหมด ได้3คันนะครับ ตัวนี้แล้วก็ใส่ตัวกล่องนะครับ เป็นตัวกล่อง Thule Backspace นะครับ มีไฟติดตามสัญญาณไฟรถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟเบรกไฟหรี่ไฟผ่ามาติดหมดนะครับ ครับ สามารถพับเอนได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับ Thule Backspace นะครับ กับ Velo Space นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมขอบคุณครับ